ครับผมกลับสู่รายการเปิดกรรมพลิกดวงครับและนี่เป็นช่วงที่สามของรายการนะครับขอย้ำเบอร์โทรอีกทีนะครับใครที่สนใจจะดูดวงสดในรายการหรือถามเรื่องดวงชงของตัวเองครับสามารถโทรมาได้ครับที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับตอนนี้มีสายจากทางบ้านรออยู่แล้วนะครับคุณสุโรจน์ครับคุณสุโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสุโรจน์นะเรื่องคดีความเป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ยังอยู่ในกระบวนการนะครับ
เหรอครับดูดูที่ท่าเป็นไงบ้างคุณสุโรจน์
ยังไม่ทราบเหมือนกันฮะคงต้องตามไปถึงปีหน้าฮะ
โอเคครับแต่วันนี้มีมีคำถามอะไรอยากจะถามครับ
ครับ อยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับปีชงอะนะฮะของตัวเองไม่ทราบว่าตัวเองเกิดระหว่างปีเถาะหรือปีมะโรง
ครับผม
จะถามอาจารย์เรื่องวันเดือนปีเกิดได้ไหมครับ
ฮะ ครับ
อ่าวันที่สี่กุมภา
วันที่เท่าไหร่นะครับ
สี่กุมภาครับ
สี่กุมภาใช่ไหมฮะ
สองห้าศูนย์เจ็ด ได้ยินไหมครับ
สี่กุมภาสองห้า
สี่กุมภาสองห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับ
สองห้าศูนย์เจ็ดครับ
สองห้าศูนย์เจ็ด
ครับเวลาศูนย์สี่สองศูนย์
ศูนย์สี่สองศูนย์
สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
ครับผมสี่กุมภาสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
แล้วก็เวลาศูนย์สี่สองศูนย์
โอเคครับอืม
อืม
ระหว่างปีเถาะหรือมะโรงครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านับทางนับทางจีน
ครับ
นะครับนับทางจีนหรือทางไทยก็แล้วแต่นะฮะมันจะเป็นปีเถาะ
แล้วเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารครับอาจารย์
ทางโหราศาสตร์ วันจันทร์หรือวันอังคารเหรอฮะเกิดช่วงเวลาตีสี่กว่า
ครับ ครับมันคืนจันทร์ต่อเช้าอังคารนะครับ
นะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์ฮะ
คืนจันทร์นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
วันจันทร์ทางโหราศาสตร์แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะอายุ
ครับ อ่าย่างสี่สิบแปดครับในเดือนกุมภา
สี่สิบแปด
ครับ
แปดย่างสี่สิบแปด เอ ผมถามหน่อยผมถามหน่อย
ครับผม
ไอ้ไอ้คดีความของพี่เนี่ย มันเป็นฟ้องร้องเรื่องอะไรกัน
อ่าเป็นของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเราโดยตรงนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของมรดกตกทอด
อ๋อ
จากคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของของพ่อนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนที่จะได้มาถึงคุณแม่เราซึ่งคุณพ่อเราเสียไปนานแล้วฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มรดกตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ในกระบวนการ ให้กับญาติญาติที่เหลือฮะ
อ๋อแล้วคิดว่าปีหน้าปีเนี้ยปีเนี้ยนะ
ครับผม ครับ
คือตอนนี้คือสี่สี่สี่สิบเจ็ดอ่ะเท่าไหร่สี่เจ็ดย่างสี่สิบแปดถูกไหม
ใช่ครับ
อาจารย์ฟันธงพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าปีหน้าถ้าเกิดว่าคุณนะ
ครับผม
วิ่ง ให้มันสำเร็จคือว่าง่ายๆคือสู้ให้มันไฟให้เต็มที่
ครับ
ให้มันจบภายในปีห้าสิบห้านะ
ครับผม
ชนะได้เงิน
เอ่อได้เต็มจำนวนหรือเปล่าฮะหรือแบ่งเป็นสัดส่วนนะฮะ
น่าจะเป็นลักษณะของการเฉลี่ยแบ่งให้
ครับ ครับผมก็คิดว่าคงจะเป็นสัดส่วนคงไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ แต่ว่ามันยังดีกว่าไม่ได้ไง
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเลยสมมติว่าเลยเลยปีห้าไปห้าหกต้องบอกว่าจบข่าวเลย
ครับ
ไม่ได้สักบาทเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเองแสดงว่าปีหน้าทั้งปีมีญาติพี่น้องระดมเลยสู้
อืม
ให้เต็มที่
ใช่เพราะมาเพราะมีหลายส่วนมาก
เพราะว่าอาจารย์เห็นว่าญาติญาติทางญาติทางเราเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นลุยเลยอาจารย์ว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วแล้ว
ก็แบ่งแบ่งกันไปนะครับ
แล้วใช่แล้วช่วงที่จังหวะที่จะเขาเรียกว่าอะไรบีบอะหมายถึงว่าจังหวะที่จะเร่งไปป่วนประสาทไปทำให้เขาเกิดความหวาดระแวงก็คือช่วงเดือนมกรากับเดือนสิงหา
บีบ ครับ
จะเป็นช่วงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ครับ
นะครับลองดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดือนมกรามีโอกาสไปไหว้นะครับไปไหว้อาจารย์อยากให้ไปไหว้พระที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับอาจจะหรือว่าพระที่เคยมีตำนานว่าลอยน้ำมานะครับอย่างเช่นหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับที่ใกล้น้ำลอยน้ำมาหรือว่านึกอะไรไม่ออกก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ครับ ครับ
ไปขอจากท่านถ้าเป็นเจ้าแม่กวนอิมให้เป็นเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวหรือว่าปางพันเนตรพันกรก็ได้นะครับก็จะมีโชคนะครับแล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจะชงวันจะชงวันแล้วก็ชงปีด้วยปีเถาะนะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไปไหว้เทพเจ้าไถ่ไถ่สวยเอี๊ยะที่อาจารย์แนะนำหรือหรือ
ท้ายสวยที่
ไปไหว้ที่ศาลเจ้าก็ได้นะครับหรือว่าไปไหว้ถ้าเกิดว่ามากรุงเทพก็ไหว้ที่วัดบางกรวัดเล่งเน่ยยี่นะครับหรือนะครับหรือใช้เครื่องรางที่อาจารย์แนะนำไปเป็นถ้าเป็นผู้ชายอย่างพี่เนี่ยถ้าเกิดผมแนะนำผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตะกรุดกันชงเพราะว่าต้องการความมั่นคงของดวงชะตานะครับ เรียบร้อย
โอเคนะครับพี่
เอออยากถามเรื่องงานได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาได้ครับ
คือผมออกจากงานเก่ามานะครับแล้วก็สมัครงานใหม่ไปหลายที่
ครับ ฮะ
ไม่ทราบในช่วงเอ่อปีหน้าเนี่ยทางการงานที่รอคอยแล้วการเงินเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นไหมครับ จะสำเร็จไหมครับ
ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันเกิดเป็นต้นไปมันจะยิ่งดีมาก
ครับผม
นะครับความจริงอาจารย์เสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะคือปีนี้ หน้าที่การงานที่คุณออกมาเนี่ย
ครับ
นะครับความจริงอ่ะ มันเป็นจริงๆแล้วในดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่นะ
ครับผม
เป็นดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่คือได้งานเนี่ยมันจะต้องได้งานที่ยิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณจะเข้าหาคนช่วยหรือคนจะแนะนำฝากงานหรือว่าคนที่จะฝากงานให้คุณได้คุณต้องเข้าหาผู้หญิงที่ออกจะผิวสองสีอ่ะนะสองสีออกจะเป็นออกจะดำแดงก็ได้หรือว่าขาวหรือถ้าขาวเหลืองหัวจะฟูฟูนะทำผมเหมือนคุณหญิงคุณนายอ่ะนะ
ครับ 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 หัวฟูฟู
หัวฟูฟูคือแบบบางบางทีไม่ได้หัวฟูฟูเขาเรียกอะไรนะ
หัวสิงโต
ตีกระบัง
ผมตีกระบังอ่ะ
เออ
นะ คุณก็จะมีโอกาสว่าจะได้งานแล้วความจริงเดือนนี้เดือนนี้คุณจะเจอผู้หญิงคนนี้บ่อย คนผู้หญิงคนนี้หน้าออกจีนจีน
ครับ
หน้าจีนจีนตาอย่างนี้เลยแล้วก็แก้มป่องป่องอ้วนอ้วน
ครับ
นะแต่ว่าคือแค่หน้าเฉยรูปทรงหน้าเขาจะอ้วนอ้วน
ครับผม
นะคนนี้เขาจะแนะนำงานให้คุณได้
ฮะ
น่าจะจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้คุณน่าจะได้เจอเขาแล้วแหละประมาณครั้งสองครั้งในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวจะได้เจออีกนะจะได้เจอกันบ่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีการคุยงานไว้ก็ รับรับรับโอกาสนั้นไว้เดือนหน้ามีโอกาสได้งานนะ
ครับผม
เดือนหน้ามีโอกาสได้งานถ้าหลุดต้องบอกอย่างนี้ ธันวามกรามีโอกาสได้งานใครติดต่อมารีบไปสัมภาษณ์
ครับ
ถ้าเป็นเดือนธันวาให้ใส่ให้พก ปากกาแดงไปด้วย
ครับ
ถ้าเป็นเดือนหน้าเดือนหน้าให้พกลิควิดไปด้วยลิควิด
ลิควิด
นะน้ำยาลดคำผิดนะพกไปด้วยไม่จำเป็นต้องใช้หรอกคือพกไปเฉยๆ
ครับ เป็นเกล็ด
นะครับ
ครับ
ใช่แต่ถ้าแบบเป็นกุมภากุมภานี่น่าจะกินอ่าเขาเรียกเตะฝุ่นไปก่อนถ้าเกิดเลยเลยกุมภานะถ้าเกิดว่ากุมภาแล้วเตะฝุ่นพอมีนาก็จะมีโอกาสได้งาน
ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับแต่แสดงว่าอาจารย์มองว่าอย่างนี้ครับช่วงธันวากับมกราเป็นช่วงที่คุณจะได้เงินได้มากที่สุดแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีโครงการว่าเดี๋ยวเดือนมีนาจะได้เงินมากกว่าทุกๆเดือนอย่าสนใจฮะเอาที่มันจับได้เห็นเห็นก่อน
ครับ
นะครับ
ครับผม
โอเค
โอเคชัดเจนนะครับคุณศิโรจน์ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับนะพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็น่ารักดีนะดวงแบบนี้ต่อไปร่ำร่ำรวย
อ๋อนี่เป็นไงอาจารย์ โทรจากทางบ้านเอาเบอร์ศูนย์สองโทรมาเสียค่าค่าโทรศัพท์แต่รู้ชัดเจนขนาดนี้เลย
อืม
ไม่มีมีที่น้อยนะเนี่ยอาจารย์เป็นอย่างเงี้ยคุ้มมากนะครับอ่ะ
คุ้ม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  ดวง ดวงชะตาของพี่เขาเนี่ยอาจารย์จะเล่าให้ฟังแบบถือถือโอกาสโม้ให้ฟังแล้วกันนะพี่พี่เขาน่ารักอ่ะคือ
ครับ ครับ อืม
คือคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
อาจารย์อาจารย์ใช้คำนี้จริงแล้วเนี่ยนะฮะดวงชะตาแบบนี้ต่อไปเขาจะร่ำรวยแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังคือการร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจกับคนอื่นมักจะถูกทรยศหักหลังตอนเริ่มต้นบอกว่าเริ่มต้นเราไปด้วยกันนะเดี๋ยวยิ่งใหญ่แล้วจะรวยด้วยกันปรากฏว่าถูกถูกเขาหักหลังตลอดเวลา
โดยด้วยการอ๋อ ครับ
แล้วดวงแบบนี้เป็นดวงชะตาที่เขาบอกว่าเป็นดวงชะตาที่อยู่ไหนก็แล้วแต่จะได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงแต่ว่าดวงชะตาของคุณพี่เขาต้องพยายามปรับปรับเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยน
ครับ
ลุคนิดนึงเพราะว่าเป็นดวงชะตาที่มีแต่คนเกงคนเกงคืออาจจะไม่ค่อยคุยด้วยมันเลยทำให้เป็นคนที่ห่างกับกลุ่มอื่นๆนะเขาเรียกการการวาจาเนี่ยในการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ค่อย
ครับ อืม ครับ
work ลูกน้องเนี่ยเกรงกลัวยำเกรงเวลาเราจะไปเขาก็เลยแกล้งร้องไห้ไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเองดวงชะตานี้ต้องยิ้มเก่งๆหน่อยหัวเราะหน่อยเพราะเป็นปกติปกติคือเป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ ครับ
ไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยจะหัวเราะเท่าไหร่อารมณ์เครียดอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ อือหือ
อ่า
ครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างรอสายนะครับเดี๋ยวมีเมื่อกี้มีน้องๆนะครับเขาสงสัยว่าเนี่ยคือเริ่มเริ่มอยากเป็นคนใจบุญบ้างแล้วเนี่ยถ้าปีใหม่เนี่ยควร
ครับ ฮะ ครับ
เริ่มต้นศตวรรษใหม่อะไรใหม่ๆเงี้ยอาจารย์
อืม ครับ
ควรจะใส่บาตรอะไรใส่บาตรยังไงฮะอาจารย์
นี่เลยนี่เลยนี่สำคัญมากนะครับ
ครับ
คือพอดีว่านะครับอาจารย์อาจารย์แนะอย่างนี้แล้วกันก่อนก่อนส่งท้ายปีใหม่
ครับ
ก่อนก่อนจะสิ้นสิ้นปีไปนะครับ ถ้าเกิดเรามีโอกาสนะ
อืม
เราก็ทำบุญดังนี้นะแล้วก็พอต้นต้นปีก็ทำอีกทีหนึ่งคนที่เกิดในวันจดนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับทำบุญในวันพฤหัสนะครับเป็นไข่ต้มนะครับห้าใบหรือว่าแกงจืดฟักทองไอ้แกงแกงจืดฟักไอ้ฟักไก่อะนะครับหรือว่าถ้าเป็นขนมก็ฟักทองก็ได้นะหรือว่าซาลาเปาไส้ครีมก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ
อะไรก็ได้นะครับ
อืม
นี่คือคนคนคนที่เกิดในวันอาทิตย์
อาทิตย์
ใส่บาตรในวันพฤหัส
อืม
ก่อนหมดปีใหม่แล้วก็พอปีใหม่เข้าปีใหม่ปุ๊บใส่ทีหนึ่ง
ครับ
รับทรัพย์
อือหือ
จะให้ดีใส่เงินไปด้วย
โอ้โห
นะครับต่อมานะครับคนที่เกิดในวันจันทร์คนที่เกิดในวันจันทร์ทำบุญนะครับในวันพุธนะครับเป็นแกงจืดวุ้นเส้น นะครับแกงจืดวุ้นเส้น
ครับ
แล้วก็หรือว่าแกงจืดเต้าหู้ก็ได้ ก็จะทำให้ดวงคุณนั้นดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับ คนที่เกิดในวันอังคารทำบุญในวันศุกร์ครับ เป็นพวกผัดกะเพรา
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นขนมก็ขนมออกแบบหวานหวานมากๆนะครับ
อืม
คนที่เกิดในวันพุธ คนที่เกิดในวันพุธนะครับทำบุญในวันจันทร์ดีครับนะครับคนทำบุญในวันจันทร์เป็นพวกขนมเป็นพวกอาหารที่เค็มนำ
อืม ครับผม อืม
นะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสทำในวันอาทิตย์ดีนะครับ ใส่บาตรในวันอาทิตย์เอาอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนำ
ครับ
นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับทำบุญในวันพุธนะครับทำบุญในเอาใหม่นะคนที่เกิดในวันศุกร์ทำบุญในวันอังคารดีนะครับ ทำเป็นลักษณะของอาหารที่ผัดผัดหรือว่าจะเป็นยิ่งปิ้งปิ้งย่างย่างสับสับอย่างนี้ได้หมด
ครับ
นะครับ แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์ทำในเขาเรียกว่าต้องไปไหว้พระในช่วงกลางคืน แล้วก็หรือไม่ก็ไปทำบุญในช่วงวันจันทร์นะครับ
อืม ครับ
ก็จะดีทำบุญเป็นพวกของหมักของดองก็จะดีลองดูนะครับ
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวมารับสายอีกสายนะครับคงจะเป็นสายสุดท้ายแล้วคุณพิชามนจากชลบุรีนะครับสวัสดีครับคุณพิชามนครับ
ฮะ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับอยากถามเรื่องอะไรครับ
จะสอบถามเรื่องการงานนะคะ
การงาน
อ่าวันเดือนปีเกิดครับ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดกันยาค่ะ
จ้า
สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ
สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ
แต่ไม่ทราบเวลาเกิดอะค่ะ
จ้าไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรื่องการงานนะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานเป็นธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ธุรกิจเครือข่าย
อ๋อธุรกิจเครือข่ายอ๋อ
อืมอืมอืมจะถามว่าอะไรอ่ะจะมันจะรุ่งเรืองไหมอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือว่าจะจะอยู่ได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำมานานยังครับเนี่ยขอถามหน่อยทำมานานยัง
อาจารย์อืม
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะ
อืม
อาจารย์บอกแบบนี้ครับในดวงชะตาบอกว่าคือมันจะโตยากสำหรับดวงชะตาของคุณแต่คุณอาจจะได้เป็นผู้นำเขา นะจะได้เป็นหัวหน้าสายที่แบบสายจะเริ่มยาวขึ้นเริ่มดีขึ้นแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ครับ คือเรื่องของการเงินมันยังไม่ได้อย่างใจของคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นในดวงชะตาแบบนี้คือคุณต้องพยายามอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือว่าผู้ที่มาทำงานร่วมกับเราแล้วเขาไม่ได้เงินตามที่เขาที่เราเคยไปคุยไว้โปรโมทไว้อะนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในดวงชะตาแบบนี้คือจริงๆแล้วดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่มีความรับผิดชอบมากอ่ะคือเวลาคุณเอ่ยพูดอะไรไปแล้วเนี่ยคุณจะเหมือนกับคุณจะรู้สึกผิดอ่ะเวลาบอกว่าจะช่วยให้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วมันช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาภาระนี้มาแบกอยู่บนบนหัวของเรานะครับปล่อยปล่อยมันไปนะครับจริงๆแล้วพยายามสอนให้คนรู้จักระบบนะครับดวงแบบนี้ถ้าคุณสอนให้ทุกคนมีหน้าที่รู้จักระบบคุณรวยแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คุณอาจารย์แนะนำอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อาจารย์ถามก่อนผลิตภัณฑ์ที่คุณขายขายเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง
เป็นผลิตภัณฑ์เป็นใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช้ในชีวิตประจำวันเบสิกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้
อ๋อ
ดวงแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณ คุณต้องจับสินค้าที่เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ามีสื่อของ ไฟฟ้าหรือว่าสิ่งที่ทำให้มันสง่า
อืม
ทำให้มันดูดีอย่างเช่นถ้าเป็นไฟฟ้าอาจารย์ก็มองว่าอาจจะเป็นพวก
ค่ะ
ทำให้เกิดความร้อนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก ดูสง่าก็อาจจะใช้แล้วทำให้ดูดีมีราศีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คุณ
อืม
ค่ะ
คุณนึกภาพออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณต้องจับสินค้าที่มันดูแพงๆดูไฮโซอ่ะคุณจะขายได้พันเปอร์เซ็นต์นะในช่วงปีหน้าคุณจะโดดเด่นมากนะช่วงปีหน้าคุณจะโดดเด่นมากแล้วคุณจะแบบรุ่งมากอ่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดวงสองปีนี้ของคุณอ่ะจะจะรุ่งอาจารย์ถามนิดนึงตอนเด็กๆคุณเกือบเกือบตายมาเพราะอะไรครับ
อืม รถชนค่ะ แต่ตัวเองไม่เป็นไรเลย
นะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาดี
อืม
นะครับตอนนี้อาจารย์ถามก่อนถ้าถ้าคุณกลับหลังหันไปข้างหลังทางด้านขวาเออทางหลังทางด้านทางด้านซ้ายมือของคุณมันจะมีนาฬิกาหรือเป็นประตูเปิดเข้าเปิดออกครับ
ค่ะ ประตูค่ะ
นะแสดงว่าปีหน้าคุณรวยแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าคุณเดินออกไปนอกบ้านนะคุณจะเจอรถเป็นรถคันสีออกบอลเงินบอลทองหรือว่าเป็นรถสีอ่าน่าจะเป็นบอลเงินบอลทองจอดอยู่ทางด้าน อ่าทางด้านขวามือของบ้านนะครับรถคันนี้เนี่ยอาจจะเป็นรถเพื่อนบ้านก็ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเลขนำโชคของคุณในงวดนี้นะเอาเลขจากตรงนั้นไปซื้อนะครับถ้าจะถ้าคนชอบเสี่ยงโชคนะครับ
ขวามือเหรอคะ
ใช่ขวามือไหนลองโผล่หน้าออกไปดูซิมันมีหรือเปล่า บอลเงินบอลทอง
ถ้าซ้ายอะมีบอลเงินค่ะ
และขวาล่ะ
ขวามันจะเป็นมันจะเป็นแต่รถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
สีออกสีอะไร
เอ่อมันเป็นสีแดงดำฟ้าชมพูแล้วก็สีทอง
อืม อะไรนะ
สีเรามีสีทองมีขีดมีขีดทอง
สีทอง
อ๋อมีสีอ๋อมี
ทองอืม
มีขีดทองทองไหนบอกเลขทะเบียนให้ชื่นใจหน่อยสิ
เฮ้ยจะดีเหรออาจารย์
นี่
อืม
นะ เป็นเป็นรถใครครับเป็นรถใคร
เป็นรถเพื่อนบ้านนะคะ
เป็นรถเพื่อนบ้านนะก็จดไว้อย่าบอกนะอาจารย์พูดเล่นไม่ต้องบอกนะพูดเล่น
อ๋อ อืมอ๋อ ให้ให้ให้โทรมาหลังไมค์ดีกว่าไหมอาจารย์เออ
นะครับ เออ เดี๋ยวองค์ก็จะไปซื้อนะจริงๆไม่ใช่นะคุณเอาตัวเลขตรงนี้ไปซื้อได้เลยนะครับก็มีเกณฑ์จะมีโชคนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคเดือนนี้ด้วย
ครับ อืม โอเคนะ
ก็ไม่มีอะไรนะถือว่าดวงดี
คุณพิชมนเวลาหมดก่อนนะครับนะ ยังไงศุกร์หน้าโทรมาใหม่เนาะ
ขอถามสุขภาพนิดนึงได้ไหมคะ
สุขภาพระวังเรื่องภูมิแพ้นะระวังภูมิแพ้แล้วก็มดลูกนะครับสองอย่างนี้ภูมิแพ้มดลูกแค่นั้นเองนะครับ
สุขภาพอ่ะสั้นๆเลยนะ
ค่ะ
ก็ไปทำบุญเยอะๆนะครับ
ค่ะ
นะเรียบร้อยนะครับมีอะไรเดี๋ยวติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่
นะ
ขนาดดูสดดูสดในรายการนะอาจารย์คือมันอาจารย์ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะใช่ไหมจริงๆเพราะว่ามันเป็นสาธารณชน
ฮะ จริงๆแล้วชอบอย่างเงี้ย ถูกต้อง
ครับแต่ถ้าอยากดูส่วนตัวต้องที่เบอร์ไหนครับอาจารย์ครับ
ฮะนี่ฮะทางเบอร์ทางด้านหน้าศูนย์ สอง หก หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่เอ้ย
ครับ
เอาใหม่นะฮะ อาจารย์ชอบติดเนี่ยเบอร์ทางด้านหน้าเบอร์ทางด้านหน้าง่ายๆนะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเล่าเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมแบบเร่งเร่งด่วนตอนนี้โปรโมชั่นของอาจารย์ปกติอาจารย์ดูดวงนะครับ
ครับ
สองพัน บาทตอนนี้เหลือ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ใครอยากดูหนึ่งร้อยบาทแต่ต้องมาที่บ้านอาจารย์นะ
อืม
หนึ่งร้อยบาทผลไม้หนึ่งชนิดอาจจะเป็นส้มห้าใบหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องชายอาจารย์ดูดวงแม่นยำดูดวงตาเห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
อาจารย์จะให้น้องชายเป็นคนดูเปิดบ้านดูดวงหนึ่งร้อยบาทใครอยากมาติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับเชิญครับ
อ๋อนี่แล้วถ้าใครอยากดูแบบเร่งด่วนเลยหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เร่งด่วนถูกต้อง
แปดแปดแปด สี่สี่แปดนะครับวันนี้ก่อนจากอาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมครับ
ถูกต้องครับ ก็ไม่อยากทิ้งท้ายเลยมากครับอาทิตย์หน้านะอย่าโทรมาในเบรกสุดท้ายอย่างเดียวให้โทรตั้งแต่ตั้งแต่เบรกแรกเลย
ครับ เห็นเห็นเราพูดกันสนุกสนานไม่ต้องเกรงใจโทรมาได้เลยบอกหนึ่งชั่วโมงเป็นของคุณผู้ชม
เออ โทรมาเลยเพราะ อยากช่วยอยากช่วยเต็มที่ครับโทรมาสองคนสามคนมันมันไม่มันนะอาจารย์จริงๆอาจารย์ชอบแบบว่าร้อยคนโทรมาชั่วโมงนึงยังชอบเลยโทรมา
ครับอ่ะ เออ เออจริงๆอาจารย์เขาเขาคงจะเกรงใจหรือว่าเห็นเราคุยกันสองคนจริงๆเนี่ยเราหนึ่งชั่วโมงเต็มๆให้คุณผู้ชม
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงใจฮะ เต็มที่
tcctv นะครับวันนี้ผมกับอาจารย์เอกขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ